ท่านทั้งหลาย กาลและวัยผ่านไปทุกขณะ ก็บัณฑิตผู้ฝึกตน ย่อมไม่หลงมัวเมาในกาลและวัย ขวนขวายในกิจตนและกิจท่านอยู่เนืองๆ ก็บัณฑิตนั้น ย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง ดุจจันทร์วันเพ็ญ ที่แจ่มกระจ่างกลางนภา เช่นนั้นแล